ข่าวนี้ไปกันที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ บิ๊กแจ็สจับมือผู้ว่าประสานแขวงปทุมแก้ไขปัญหารถติดประชาชนเดือดร้อนหนัก บ่ายวานนี้ที่บริเวณท่ารถหน้าหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อย ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นายสมคิดจันทมฤกษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วย นายพงศธรกาญจนะจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายไพจิตรโพจันทร์ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปทุมธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ และเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครรังสิตลงพื้นที่ติดตามปัญหาการซ่อมแซมถนนบนสะพานข้ามทางรถไฟ ซึ่งเกิดปัญหาการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก จนมีการร้องเรียนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีให้ช่วยแก้ไขค่ะ โดยนายสมคิดจันทมฤกษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะ ท่านก็เปิดเผยว่าท่านได้มีการคุยกันระหว่างจังหวัดปทุมธานี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปทุมธานี ซึ่งก็ได้แนวทางการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็คือข้อแรกผิวการจราจรในช่วงที่กำลังซ่อมแซม จากที่ทำการปิดจำนวนสองช่องทางการจราจรเนี่ยก็จะพยายามปิดเพียงแค่หนึ่งช่องการจราจรค่ะ เพื่อให้มีผิวการจราจรเพิ่มมากขึ้นนะคะ ข้อที่สองก็คือทางแขวงทางหลวงปทุมธานี และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเทศกิจเนี่ยก็จะไปคุยกันละค่ะ เพื่อวางแผนในวันนี้นะคะ ว่าจะมีการเพิ่มช่องทางการเดินรถหรือว่ารถเนี่ยสวนทางกันได้ จากถนนรังสิตนครนายก เพื่อมุ่งหน้าไปทางปทุมธานี ตัดเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังคุยกันว่าจะใช้ช่วงเวลาไหนในการเปิดช่องทางพิเศษ เพื่อไปเลี้ยวซ้ายกลับมาเชื่อมทางเดิม แต่การดำเนินการเนี่ยท่านบอกว่าต้องให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดละค่ะ ข้อที่สามนะคะ ท่านก็จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนใช้เส้นทางเลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์เพื่อเลี่ยงการจราจรนะคะ ซึ่งทั้งสามแนวทางเนี่ยท่านบอกว่าจะเริ่มปฏิบัติกันในวันนี้เป็นต้นไป และจะติดตามผลพร้อมทั้งประเมินว่าได้ผลมากน้อยเพียงใด และเกิดปัญหาเพิ่มเติมขึ้นอีกหรือไม่นะคะ ในส่วนระยะเวลาการก่อสร้างทางแขวงทางหลวงกำหนดระยะเวลาเอาไว้หนึ่งเดือนค่ะคาดว่าจะแล้วเสร็จช่วงต้นเดือนมิถุนายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แหละนะคะ ซึ่งก็จะต้องมีการเร่งทำ ท่านบอกว่าแม้เราจะปิดช่องทางการจราจรเนี่ย แต่ก็จะเพิ่มเวลาในการดำเนินการทำให้มากขึ้น เพื่อให้แล้วเสร็จตามเป้าหมายค่ะ
ครับเราได้คุยกันระหว่างทางจังหวัดนะครับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทางผอ.แขวงทางหลวงนะครับแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีแนวทางในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อที่จะ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ทางที่หนึ่งก็คือจะคืนผิวจราจรในชุดในช่วงที่กำลังซ่อมปัจจุบันเนี่ยมีสองช่องทางจะคืน ปิดเพียงหนึ่งช่องทางนะครับเพื่อให้ผิวจราจรมีเพิ่มมากขึ้นนั้นทางที่หนึ่งนะครับ ทางที่สองทางแขวงทางหลวงเนี่ยครับทางตำรวจภูธรเนี่ยจะไปคุยกันเพื่อวางแผนวันพรุ่งนี้ อาจจะเพิ่มช่องทางเดินรถจากทาง ทางแยกตรง นครนายกรังสิตนะครับเพื่อขึ้นไปทางปทุมธานีเพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง ในช่วงเวลาที่กำลังคุยกันว่าจะเป็นช่วงไหนที่จะเหมาะสมแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับก็จะเปิดช่องทางเข้าไปแล้วก็พอข้ามสะพานแล้วก็จะไป เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปเชื่อมทางเดิมนะครับ ช่องทางที่สามก็จะประชาสัมพันธ์ว่ามีอีกทางหนึ่งก็คือทางเลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่พี่น้องอาจจะใช้ทางนั้นเพื่อที่จะเลี่ยงการจราจรแล้วก็จะมาร่วมกันเจอกันตรงจุดนี้ครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับอาจจะปฏิบัติตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วก็จะประเมินผลดูว่ามันได้ผลหรือไม่อย่างไรเกิดปัญหาอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ด้วยครับ ระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยฮะทางสายทางหลวงกำหนดเวลาไว้หนึ่งเดือนครับก็คือจะประมาณต้นต้นเดือนมิถุนายนครับ ก็จะต้องเร่งเร่งเพราะแม้ว่าเราปิด เส้นทางการจราจรก็จะไปเพิ่มเวลาในการทำมากขึ้นนะเพื่อให้เสร็จตามเป้าหมายครับ ในส่วนที่ผมดำเนินการในฐานะที่เป็นผู้ว่าการจังหวัดนะครับก็ได้มอบหมายท่านนายอำเภอเมืองปทุมธานีเนี่ยไปร่วมประชุมแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมขึ้นมา ในกรณีที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเขามีอำนาจในการที่จะพิจารณาอนุญาตการใช้อาคารนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรให้รายงานขึ้นมาโดยด่วน แล้วก็นอกจากนี้ก็จะแจ้งทุกอำเภอนะครับได้ดำเนินการตรวจสอบเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้รับรายงานนะครับเราบอกว่าให้เวลาสามวันในการรายงานครับ เข้าได้
เข้าได้แต่ต้องมีการปรับก่อนนะเดี๋ยวแขวงแขวงก็จะดำเนินการนะครับแขวงจะดำเนินการคืนนี้เลย
อ๋อ ครับ ครับ
ท่านผู้ว่าสั่งเดี๋ยวคืนนี้คืนนี้มันทำให้เสร็จไปเลยครับจะเข้าทำเลยนะครับแล้วการ
ทำเลย ระยะระยะระยะจากตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนี้ไปถึงจุดเลือดเท่าไหร่
นะครับ
ระยะทางกี่เท่าไหร่กี่กิโลอะ ระยะทางจากตรงนี้ไปถึงมันกี่กิโล ดีครับดีครับดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ จะจะปรับเป็นสองอย่างได้ไหมฮะ
ต้องดูการจราจร
ปรับปรับปรับทางทางกายภาพเนี่ยนี่จะไปอยู่นี่
ของแขวงครับครับสวัสดีครับ
จะปรับทางกายภาพก่อนอันดับแรกก็คือไอ้ตัว ที่ปิดนะฮะที่ปิดตอนนี้มันมีปิดสองเลนจะลดจะลดพื้นที่ปิดให้เหลือหนึ่งเลนเพื่อที่จะเพิ่มผิวจราจรด้านนู้น
สหรัฐแก้วตา หัวหน้าข่าวภูมิภาคประจำจังหวัดปทุมธานี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน